มาครับ มาใจ๊หัวโมงเก่านะครับ ปี๋แล้วก็ได้ซะเนี่ยนะ เป๋นเก๊าข่อยเนี่ย อ๋อ ครับ ปะหันหังนึ่งละ เอาได้ก่อนเนี่ย ไป เซาะหาตังกั๋น นี่นะครับ หังบ่ค่อยใหญ่ครับ อ่ะครับ ลุยกั๋นเลย ปี๋แล้วได้ฮังใหญ่นะครับ นี่นะ เก๊านี่นะ ปี๋นี้ฮังบ่ค่อยใหญ่นะครับ ไป ลุย จะไปตางใดเนี่ย ขึ้นบนเก๊า จะขึ้นตางนี้ก็จะขึ้นตางเก๊า ถ้าขึ้นตางเก๊าไป ตัดเก๊ามันก่อนเนาะ ตัดกิ่งตี้เก๊ามันก่อนครับ นี่นะครับ ฮังมันอยู่ปู๊นนะ จะตัดเก๊าเนี่ยเนาะ อ้าย ตัดกิ่งใหญ่ล้ำนะครับ ตัดยากเนาะ ไปหาตางป๋ายมันได้นะครับ เออ ปุดละ ไป ลงไปเอากันตังลุ่ม นั่น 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 ฝั่งแตกแล้วนะ มันจุดไฟแล้วนะ โอ้ หล่อหัวแล้วครับ บินมาจนหัวละ สองตั๋วละ สามตั๋วละ ดู จนหัวงงงง ส่งตั๋วจ้วยไปก่อนครับ ส่งอาวุธไปก่อน นี่ละครับ โดนอาวุธเข้าไปละ มา ลงมาผ่อกั๋นดู เป๋นจาใดครับ มีหัวน้ำ มีหยังก่อ ประมาทบ่ได้นะครับ ควันอยู่นะ มาตรงควันนี่ นี่ครับ ได้มาแล้วนะครับ ขาวๆ เลยครับ ผ่อดู เป๋นจาใดครับ เต็มก่อครับ เต็มก่อ โอ้โห หัวน้ำก็นักนะครับ บ่ปิดต๋าเลยครับ บ่ปิดต๋าแต่ก็เต็มครับ โอ้ ตะก๋างเริ่มจะออกแล้วนี่ โอเคครับ สวยงามครับ